มาใจแอนมา ไม่ไหวแล้ว คอย คอยไป โอ้ย นี่ มาทางนี้ ไม่ขึ้นรถมานี่ โอ้ย โอ้ย มานี่ไม่เอา อืม ไม่ใส่เท้าอีก โอ้ สวัสดีวันพระทุกคนครับอย่าลืมไปทำบุญกันนะครับ วันนี้ใจแอนหยุดครับไม่ลากเลยครับ วันนี้เป็นวันพักผ่อน ใจแอนจะออกกำลังกายสองวันแล้วพักหนึ่งวัน ตามคำสั่ง ของ พี่ลบ ไม่ต้องดึง โกเด้นโกเด้น กลับมา กลับมา ไม่ แจนไม่ แจนไม่ โกเด้นใครไม่รู้ ตัวเบลอเลย เดี๋ยวมาขอเป็นพรีเซนเตอร์หน่อย โอ้เออแล้ว เจ็บตาเนี่ยจะไปหยอดตา ว่านเชื่อมไม่ได้เปิดพัดลมไล่ควันด้วย น้องไม่ถนัดพัดลม มันเริ่มดึงแล้วครับ วันนี้มันเริ่มเดินดึงแล้วครับ ไม่ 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 สลิมหมายความว่ายังไงเหรอครับ ไม่เข้าใจ สลิมหมายความว่ายังไงเหรอครับผมไม่เข้าใจ อ๋อ <laughs> ครับผม อ๋อสลิมสลิม <laughs> ผมอ่านเป็นสลิม <laughs> ขอโทษทีครับ อ๋อผอมบาง <laughs> ครับ เลี้ยงหมาอ้วนไม่ค่อยเป็น <laughs> มันได้เดินออกกำลังกายไงแล้วมันได้ เดินลากโซ่บ้างอะไรบ้างเงี้ย ก็ หุ่นมันก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็ดูเจ้าของไง <laughs> เจ้าของก็หุ่นอย่างเงี้ย ตาจะบวมๆหน่อยครับไม่ไหวเจ็บตา หุ่นจะพอกันแล้วเนี่ย เดฟ โอ้ย <laughs> ขอบคุณมากครับ โอ้ยไม่ไหว ครับผมไม่เป็นไรครับ ผิดคุยกันได้ครับเรา มีอะไรผิดพลาดคุยกันได้ไม่ใช่ปัญหาแล้วครับ ครับผม <laughs> เข้าใจกันแล้วครับเข้าใจกันแล้ว ยังไง นะแจน แอนยังไงครับ <laughs> ซื้อเลยครับ <laughs> ไม่ไม่ต้องถามครับซื้อเลยครับเดี๋ยวเอาที่อยู่ส่งให้ครับ <laughs> ไม่รู้ เอาเป็นรูปการ์ตูนก็ได้ครับ <laughs> อยากซื้ออะไรให้มันซื้อไปเลยครับ เพราะผมไม่มีตังค์ซื้อมันอยู่แล้ว <laughs> มีหน้าที่ดูแลมันก็ หมดไปแล้ววันวันนึงเนี่ย สวัสดียามเช้าครับทุกคน สวัสดียามเช้าครับมะนาว ไม่รู้ว่า <laughs> แก่กว่าหรือว่า อ่อนกว่าผมเรียก <laughs> เอาเป็นว่าเราอยู่ด้วยกันแล้ว อายุเท่ากันหมดแล้วกันนะจะได้คุยกันภาษาเดียวกัน <laughs> เอาตามนี้นะ ถ้ารู้ว่าคนไหนอายุแก่กว่าก็จะเรียกพี่เรียกเจ๊กันแล้วกันนะ แต่ถ้าผมไม่รู้ก็ อย่าถือโทษโกรธผมนะ เรียก อายุเท่ากันแล้วกัน คุยภาษาเดียวกัน <laughs> ขอบคุณมากครับ ที่อยู่ก็ อะไรวะเดี๋ยว เดี๋ยวพิมพ์ให้ สาม อะไรวะเดี๋ยวนึกไม่ออก ไม่ได้พกไอ้นี่มาด้วยกระเป๋า อ๋อเนี่ย รู้แล้วรู้แล้ว สามสามแปดทับหนึ่งเจ็ดหมู่สอง ตำบลหนองปิงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์รหัสไปรษณีย์หกหมื่น จาหน้าซองใจแอนได้เลยครับ ศูนย์หกสองสี่สามสองเจ็ดหนึ่งห้าสาม เดี๋ยว ป้าแกไปขายกับข้าวแล้วตอนเช้า ว่าจะพามันเดินเล่น บ้านไอ้ตูนนั่นหน่อยเถอะ วันนี้ อืม อ้าว อ๋อกำแพงก็มีครับ <laughs> เตะมาเลยเตะมาเลย เตะมาเลย ซ้อมไว้ซ้อมไว้ ผ่านบ่อยครับหนองปิง จับใคร เช้านี้จับไข่ก่อนจับไข่จับไข่จับไข่ เคิมเคิมตบ ตบ โอ้ยไม่ เดี๋ยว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  กระโดดเดี๋ยว ครับผอมเพรียวครับ อยากอ้วนๆเดินบ่อยไง เดินไปเดินมาเนี่ยทุกเย็นไม่ผอมก็ โอ้โอ้บีขี้เกียจบีขี้เกียจ เนี่ยเมื่อกี้โทรศัพท์จะหล่นไปแล้วหล่นไปหลายทีแล้วเนี่ยโทรศัพท์เนี่ย หน้าจอแตก หลายที่แล้วเนี่ย อ่ะ วันนี้จะโละคลิปในโทรศัพท์มั้งเนี่ย ไม่รู้ลงอะไรไปบ้างเนี่ยหรอ แวบ เดินดีๆเดี๋ยวเอาเล็บถูปูนเนี่ยเดี๋ยวปัดเหนียวเลย ไปตลาดแต่เช้าเลยป้า วันนี้ วันนี้ไม่มีกิจกรรม อะไรมาก สวัสดีครับ มาเนี่ยมาที่ใหม่เนี่ย โกลเด้นใครก็ไม่รู้ ตัวเบลอเลย มีแต่ขน เจ็บตา โอ้ย นี่ มานี่ กินข้าวทำงานเนี่ยวัด โอ้ย เดี๋ยวอ่านคอมคอมเมนต์ไม่ได้เจ็บตา ครับผมไม่เป็นไรครับ ก็ดูแลกันไป เท่าที่ดูได้อะถ้ามันไม่ดื้อไม่อะไรก็ไม่เป็นไรอะ มาพักได้นะครับเนี่ยนี่เป็นรีสอร์ท เขาเปิดให้พักอยู่ รีสอร์ทเยอะใกล้ๆบ้านเนี่ย ใกล้ทางรถไฟด้วย ทางนู้นก็มีเงินเต็มรีสอร์ทห่างจากบ้าน สองสามร้อยเมตรเอง อุ้ย อย่าดึงแรงดิ เจ็บตีนไม่ได้ใส่รองเท้ามาเนี่ย รีสอร์ทมีหลายหลัง วันนี้ทำอะไรกินวัด หน้าแดนตีนด่างหางดอก <laughs> เป็นหมาไทยเลย <laughs> ฮะ น่าจะแอน มาทางนี้หรอก มากลับละไม่พอพอละเจ็บตาไม่ไหวละ โอ้ย เมื่อวานเชื่อมไม่ไหว ช่วยน้องจับน้องก็เปิดพัดลมหันหนีไปทางอื่นอีกมาเงี้ย โอ้ย อุ้ย อุ้ย เจ็บตีน เออมาเดินบนถนนเนี่ยมึงเนี่ย โอ้ย คืนตากน้ำฝนหน่อย ตอนฟิตหมา ควัดกินเลย อะไรวะ เอวคอดเลย ไหม ยุ่งกับลุงแกไหม ไม่ใช่หน้าที่เรา เนี่ย มาเนี่ย อืม กินเยอะๆ พูด พูดซะหิวเลยอะซื้อเผื่อได้ไหมวะข้าวเหนียวไก่ย่างเนี่ย ลุงจะไม่ทิ้งขยะ ครับผม อย่าหาอะไรประคบตาครับ ไม่ไหวอะ เคืองตาไปหมดแล้วเนี่ย อันนี้มันนอนอยู่ดีๆปล่อยมัน ลืมไปมีหมาตัวนอนอยู่อย่างนี้ ไอ้นั่นก็นอนเงียบเลย เชื่อมเมื่อวานนี่ไง เคืองตาเลยเนี่ย คือน้องมันไม่ชอบพัดลมไงเราก็ไปฝืนไม่ได้ <laughs> มันหันพัดลมไปทางอื่นไงแล้วควันมันก็เข้าลูกตา อาก้อนด้วยโอ้โห รู้เรื่องเลย แสงอาก้อน นี่ขนาดเป็นมวยเนี่ย แล้วไม่เป็นมวยยิ่งกว่านี้อีก นี่เครื่องหน่อยๆ ถ้าเป็นคนอื่นนอนร้องไห้ไปแล้วเนี่ย นี่เชื่อมบ่อยไง เชื่อมงานเมื่อวานนี้ ทำ เอาให้น้องมันไปจ้างเขาทำอ่ะ เดี๋ยววันนี้ปัดเงาให้หน่อย ปัดข้างนอกนะข้างในมันปัดไม่ได้หรอก เจียนเข้าไม่ได้ น้องมันก็ฝึกงานได้เชื่อมไม่ค่อยสวยหรอก เราก็พูดไม่ พูดมากไม่ได้เดี๋ยวมันไม่ทำให้ โอ้ย เตี้ยเตี้ย หมากูอยู่เยอะแยะเนี่ยไม่เห็นเห่าเลยมึงแม่งเห่าจังเลย เดวิล ลักไส้ อ่ะเช็ดตัว มาเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวทุบเลย เช็ดตัวก่อนค่อยเข้าหลัก อ่ะแม่งเลย จะให้ถึงห้าสิบโลจะไปถึงไหมเนี่ย ฮะผอมลงทุกวันเลย อืม ล่าเริงก็ดีนะ มาเนี่ย คอย ใส่สเนปลิงสองตัวนะครับ ที่ดีจะเลี้ยงหมาก็ใส่สเนปลิงสองตัว อย่าไปประมาทนะ เลี้ยงหมาไม่ว่าจะเชื่องหรือไม่เชื่องก็ ใส่ไว้ก็ดี โอ้ย อืมอืมอืม โอ้ย ได้ใบปัดมาแล้วเดี๋ยวปัด ตรงรอยเชื่อมหน่อย ปัดดำๆหน่อย เอาเท่าที่ เท่าได้ โอ้ยปัดได้ เดี๋ยวไปซื้อนี่แหละ โอ้ยเดี๋ยววะ ซื้อมาทำเพิ่มเพราะว่า มันอันนี้มันทำไม่ได้ขนาด ขนาดที่เขาสั่งมามันใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนก็ได้มั้ย ไม่ยังไม่ได้ต้มไก่ให้ มันเลย เดี๋ยวต้มไก่ให้มันก่อน แน่ ถูกใจคอมเมนต์นี้จังเลย ไปหาหมอคนสวยใช่ไหม อืมเข้าท่าเข้าท่า อันนี้รู้จริงนี่เขาหมอคนสวยเนี่ย แอน แอน สวัสดีครับอาจารย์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  ไหนจับไข่ดิ เร็ว สวัสดีครับก่อน อ่า หนักจังเลย เข้าท่าเข้าท่า เดี๋ยวไปหาหมอคนสวยวันนี้ อ่ะ หันตูดมาไหม หันตูดมาไหม ฮะ ตูดมาจับไข่นะ ดีดไข่แม่งเลย ฮะ ดีดไข่แม่งเลย ชกหน้าแม่งเลย ชกหน้าแม่งเลย ไม่ ไม่งับไม่งับ อ้าวจับไข่ จับไข่ จับไข่ ใจแอนไข่สีชมพู ไม่ ตอบซะ จับไข่ เกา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  จับไข่ ดูกล้ามขามันขึ้นเห็นไหม กล้ามขามันเริ่มขึ้น จากหมาอ้วนเดินมากๆก็จะเป็นอย่างเงี้ย เดินดึงมั่งอะไรมั่งมันก็จะเกร็งกล้ามเนื้อในตัวมันอะถ้าพามันเดินนะหมามันก็จะหุ่นดี ไอ้ข้างนอกนะก็จะพาเดินทุกวันเนี่ยตอนเย็นน่ะ นอกจากไม่อยู่บ้านน่ะไม่ได้พาเดิน ดีดแม่งเลย แอน เก้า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 ปูไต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 อืมโอเคแค่นี้แหละครับพอก่อน ปูไตทำปูไตไปแล้วปูไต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 ไอวิวอิจฉาไอวิวอิจฉาตาบวมโอเคครับแค่นี้ก่อนต้มไก่ให้หมาก่อนมันเก็บน้ำซุปไว้ให้ไอวิวมันไว้ลากตอนเย็นด้วยตอนเช้าไม่ไม่ไหวละขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมการเปลี่ยนแปลงของไจแอนท์